Morning Breakfast with Amy ค่ะ มารับประทานอาหารเช้าร่วมกันและแบ่งปันพระพรด้วยกันนะคะ หากปราศจากพระเจ้า ความพยายามของเราในการทำสิ่งต่างๆ ก็มักไม่เพียงพอ และคำอธิษฐานคือหนทางนั้นทำให้เรามีน้ำแห่งชีวิต การอธิษฐานไม่ใช่การใช้พระเจ้า แต่คือการพบพระเจ้า พระเจ้าสามารถทำทุกอย่างได้ พระองค์มีฤทธานุภาพมากพอ แต่พระองค์ทรงแสนดี พระองค์ต้องการจะทำสิ่งต่างๆผ่านเรา พระองค์ต้องการทำงานร่วมกับเรา เราจึงจำเป็นต้องอธิษฐานและพึ่งพาพระองค์อยู่เสมอค่ะ บ่อยครั้งที่เราหลายๆคนเป็นคนลุยมุ่งมั่นทำทุกอย่างด้วยตัวเอง ซึ่งเหมือนจะเป็นเรื่องดีในฝ่ายโลก แต่มันไม่ดีในฝ่ายวิญญาณเลยค่ะ เพราะเราไม่ได้พึ่งพากำลังที่มาจากพระเจ้า ซึ่งเป็นแหล่งพลังงานที่ดีที่สุดในจักรวาลนี้ ที่หนักกว่าก็คือ บางคนเลือกที่จะไม่พึ่งพาหรือขออะไรพระเจ้าเลย เพราะเขารู้สึกเกรงใจพระองค์ อันที่จริงแล้วพระเจ้าต้องการให้เราอธิษฐาน และรอคอยคำตอบจากพระองค์เสมอในทุกๆเรื่องนะคะ แท้จริงแล้วมนุษย์คือวิญญาณที่ทำงานร่วมกันกับร่างกายที่ได้มาเท่านั้น ร่างกายของเราต้องการอาหารเพื่อบำรุง เพราะฉะนั้นจิตวิญญาณของเราก็ต้องการกำลังที่มาจากพระเจ้าไม่น้อยไปกว่ากันค่ะ อย่าละเลยการอธิษฐาน จำไว้ว่าพระเจ้าทรงรักและห่วงใยเรา พระองค์ทรงต้องการให้เราเข้าหาและพูดคุยกับพระองค์บ่อยๆ นี่คือเรื่องที่สำคัญที่สุดที่เราควรจะระลึกถึงในทุกๆนาทีนะคะ เพราะฉะนั้นท่านจงสารภาพบาปต่อกันและกัน และจงอธิษฐานเผื่อกันและกัน เพื่อท่านทั้งหลายจะได้รับการรักษาโรค คำวิงวอนของผู้ชอบธรรมนั้นมีพลังมากและเกิดผล พระธรรมยากอบบทที่ 5 ข้อที่ 16 ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะที่สอนข้าพระองค์ให้ดีขึ้นในทุกๆวัน และขอบคุณบทความดีๆและภาพประกอบจากอาจารย์ธนนท์ ชาญชิตตโสพล คริสตจักรสารสัมพันธ์กรุงเทพ และเพจพระเจ้ามีจริงค่ะ ข้าพระองค์ขอขอบคุณพระองค์สำหรับพระคุณ ความรัก และพระพรที่ทำให้ข้าพระองค์มีวันนี้ ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านค่ะ